ก็สำหรับวันนี้เนาะก็ได้มีโอกาสมา ร่วม อนุโมทนาบุญกับ ทางคุณโยมพ่อเขา ก็ได้มา ร่วมงานขาวดำเนาะ ที่วัด ไตรรงค์เนาะตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ ก็พามาชมบริเวณ ลานจอดรถเนาะก็ มีการสร้างเสนาสนะใหม่ๆขึ้นมาแล้วบริเวณนี้เป็นโอ่ง สมัยก่อนเนาะน้ำไม่ค่อยมีเยอะแล้ว เราก็ต้องมีโอ่งไว้สำหรับ ในการ อุปโภคบริโภคของพระภิกษุเนาะ พามาชมดอกซากุระ นี่คือดอกซากุระ หรือดอกพญาเสือโคร่งเนาะ ก็ฝักเนี่ยฝักเขาก็ทานได้ เอาไปใช้ในการกินหมาก ก็นี่ลักษณะ เป็นพญาเสือโคร่งกำลังออกดอก ก็กำลังออกดอก ก็มีฝักแก่ด้วยเนาะอยู่ในช่วงนี้ก็ ยังไม่หมดเนาะดอกพญาเสือโคร่ง ก็เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งเนาะ ก็มีความสวยงามเหมือนดอกซากุระเลย สีขาวอมชมพูเนาะ ลักษณะของดอก ก็สวยงาม ก็บริเวณนู้นก็เป็นบริเวณที่จะมีการ ฌาปนกิจศพเนาะ บริเวณฌาปนสถานบริเวณนู้น ก็จะมีการ ในการ ส่งร่างอันไร้วิญญาณขึ้นสู่สวงสวรรค์เนาะ ของผู้วายชน เดี๋ยวจะพาไปชม หอ ค้องกับหอระฆัง แล้วก็ขึ้นไปดูพระ ศิวลีกับพระ ประธาน ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าพระ อะไรนาคปกเนาะ เดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า สำหรับบริเวณนี้เนาะ ก็เป็นหอระฆังแล้วก็หอกอง ก็เป็น เขาเรียกอะไรเนาะ เราก็ไม่รู้จักเป็น ไม้ไม้นี่เนาะเป็นลักษณะไม้ไม้ เวลานั้นเขาจะใช้เคาะ เหมือนขอรอนะแต่ไม่รู้จัก เดี๋ยวเราจะสอบถาม หลวงพ่ออีกสักทีหนึ่ง ด้านบนก็จะเป็น นี่เป็นหอระฆัง3 ชั้นเนาะ ก็คงจะหลายตังค์นะเราไม่ทราบว่าจะราคาเท่าไหร่ แต่ก็ ยังไม่ได้ทาสีใหม่เนาะนี่ก็สร้างเสร็จนานแล้วแหละ อยู่ที่วัดไตรรงค์ บ้านโนนชาติตำบลโนนหันเนาะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ส่วนนี้ก็เนี่ยเป็น พระประธานนาคปกเนาะ ด้านใน ก็เนี่ยหน้าแล้งเนาะใบไม้เยอะ อย่างนี้แหละหน้าแล้งใบไม้เยอะเนี่ยตาม เอาใส่โคนต้นไม้ไว้ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าเพื่อที่จะ ให้เป็นปุ๋ย นี่แหละเดี๋ยวพาขึ้นไปดู มี เขาเรียกว่า เป็น ใบสีมาเนาะ ใบสีมาโบราณนี่ ก็หลวงพ่อเขาปิดประตูไว้อยู่ นี่เป็นลักษณะใบสีมาโบราณ ก็มีรูปแกะสลักพระด้วยนะเก่าแก่มาก ไม่รู้กี่ เป็นลักษณะเป็นการแกะ เทพยดาเนาะอยู่ดูดีๆจะมองเห็นเป็นเทพยดานะ นี่ที่ใบสีมาเนี่ย จะมองดูดีๆเป็นรูปของเทวดานะ หรือเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นพระพุทธเจ้าหรือเป็นพระพุทธรูปก็ไม่รู้ ด้านหลังก็มีเป็น รูปพระเป็นเศียรพระเนาะ เป็นเศียรพระเห็นไหม จะเป็นเศียรพระ อยู่บริเวณนี้เป็นวิหารประดิษฐาน ใบพัทธสีมานะ เป็นวิหารประดิษฐานใบพัทธสีมา ก็นี่ฮะเป็นสีมาของประจำ เป็นสีมาโบราณนะ นี่สีมาโบราณ อยู่ที่วัดไตรรงค์ ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะ มาชมตรงนี้ก็มีอีกด้านหนึ่งมีสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็ เป็นลักษณะนี้ เหมือนจะมีการแกะสลักไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะ ก่อนหน้าที่เราจะได้มาเจอเนี่ยคือเขาแกะสลักไว้นานแล้ว ไม่ใช่ว่าแกะสลักล่วงหน้าเนาะพูดผิดต้องขอโทษขออภัยด้วย ก็จะประมาณนี้ คือเขาแกะสลักไว้นานแล้วเราไม่รู้ว่าแกะสลักตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อนที่จะนำมาประดิษฐานไว้ณที่ตรงนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็ ย้อนแสงสักหน่อยก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ ก็มีสองด้านเนาะ ถ้าสองด้านถ้าถ่ายมุมกว้าง ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเนี่ย คือตรงกลางก็เป็นพระนาคปกนี่แหละ คือใบสีมา อยู่ที่วัด ก็มีการแกะสลักเป็น เทพยดากับ พระพุทธรูปเนาะน่าจะเป็นพระพุทธรูปด้านหลังนั่นแหละมีเศียรพระ ก็ตามนี้เนาะเดี๋ยวพาไปชม โดยรอบอีกทีว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ก็ขออนุญาตใช้เสียงบรรยายเนาะ ก็สำหรับช่วงนี้ ไปค้น ประวัติมากับเจ้าวาดเขาบอกว่าเป็นหลักศิลา เขาเรียกว่าเป็น ใบเสมาโบราณ ในยุคธาราวดีว่างั้น เจ้าวาดเขาบอกและเล่ามา ในยุคธาราวดี ซึ่ง ขึ้นทะเบียนของกรมศิลป์เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับตรงนี้เนาะ ก็เนี่ยเท่ากับที่เราได้ศึกษามากับเจ้าวาด มีรอยแกะสลักด้วยเนาะขอบคุณมากจ้ะ
เป็นพระศรีวลีเนาะ ที่ประดิษฐานอยู่ตรง ลาน ด้านหน้าวิหารของวัดไตรรงค์ บ้านโนนชาติตำบลโนนหันอำเภอชุมแพเนาะนี่บริเวณลานกว้างเนาะ ก็ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเนาะ ก็โดยรวมก็ จะประมาณนี้ ก็ตอนนี้ก็ทุกที่เนาะเป็นบรรยากาศของใบไม้ ที่ ร่วงแล้วก็ เป็นไปตามกาลไม่ว่าจะเป็น ชีวิตคนหรือจะเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เนาะทั้งใบไม้ทั้งต้นไม้ ก็มีการแก่ชราแก่เฉาร่วงไปตามกาลเวลา ก็สำหรับวันนี้เนาะ ก็คง ต้องยุติ จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณมากที่ทุกท่านเข้ามา รับชม และ ดูโฆษณาให้กำลังใจกับทางช่องเรา ก็ต้องขอขอบคุณมากสำหรับทุกท่านเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่านจ้า